แน่ แพ้ว่าซอมบี้เมื่อกี้ยังไม่จุใจใช่ไหม <coughs> อ่าจริงๆมันก็สิบสองนาทีแล้วนะมันจุใจแล้วแต่ว่าอัดไปคลิปเดียวเลยมันก็ไม่สนุกสิ ในวันนี้ หนึ่งวันได้สองคลิปแล้วครับเพราะว่าไม่ใช่ทุกวันที่ผมจะว่างมาอัด เพราะฉะนั้นได้โอกาสแล้วก็ต้องรีบอัดนะครับโอเค <sighs> เพลซอมบี้ อี พี แปด ดี เพราะว่า Plants vs Zombies เนี่ยเราตามหลังคนอื่นไปมากเลย เอ่อซึ่งเดี๋ยวไปนึงนะมีงานอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวขอทำอะไรก่อน โอเคก็ไม่มีอะไรมากนะครับซึ่งเรากลับมาใน โฆษณาอีกเนี่ยเนาะโอเค อ๋อไม่ใช่โฆษณาเราได้ speed up ยัง คือตอนนี้เราถึงเลเวลสามแล้วครับ อ๋อมันบังคับเราเล่น More Way to Play อะไรของมันเนี่ย อะไรของมัน อ่าเฮ้ยฉันเจอรถ เอ้ยกุญแจรถของฉัน ดูใช่ไหมว่าฉันหมายความอะไร เคสเดฟทวินฮะทวิตดี้ดิงกี้ เปิดแล้วงั้นเหรอ นี่คือกุญแจรถของฉันอย่าลืมมันล่ะ ผมผมแปลมั่วนะครับไม่ต้องสนใจอ่า อ่าแปลไม่ออก ในที่สุดฉันก็เจอบันบันคืออะไรนะไม่รู้ กิ่งไม้สำหรับเกม เพื่อนบ้านถามฉันอ่ะแล้วก็ลืมบอกเลยบ้านที่เราสู้กับซอมบี้นี่คือบ้านของเรานะครับไม่ใช่บ้านของเดฟ ทำไมถึง ไม่เอ่อไม่คะเอาลอง เพราะว่ามันบ้าเออ อะไรนะ go ahead and check เออช่างมัน ฉันจะให้เอ้ยเยี่ยม ให้ซื้อบอมโนทำอีก หกหมื่นหนึ่งเลยบิดได้ไหมอะอยากได้ตังค์ คืออะไร lead me there แปลว่าอะไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยว lead me there แปลว่าอะไร lead me there กับ maybe later แปลว่าอะไร ด่วนมัน อ่าแล้วก็ถ้าเกิดผม เสียงเปลี่ยนหรือมีเสียง มาแทรกก็ขอโทษด้วย lead me เลยนะลืมไปละ โอ้ยดีจริงๆผม lead me there เอาเข้าใหม่ โอ้ช่างมันละกดแล้วก็กดกดไป คุยกับเดฟใหม่เหรอ ไม่คุยแล้ว เปิดร้านมา yes lead me there ไปเลย ซอมโบทานี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยกะจะมาเล่นถ่ายกลางคืนนะเนี่ย ช่างมันแล้วกันลองเล่นๆแล้วกัน เอ่อ ตัวที่สำคัญหน่อยก็ต้องเป็นพวกนี้แหละ แล้วก็ต้องอะไรอีกนะเอาโมนัสออกไปเลย ถุงน้ำแข็ง โอเค นี่คือ shop อ๋อ กดได้ตลอด โอเค ไป อะไร speed up อ๋อ เราได้ speed up มาแล้ว อืม เยี่ยม คูณสามไปเลยไป รีบ อ๋อ ลืมบอกเลย ไอ้ซอมโบทานี่นะผมรู้แล้วนะ มันคือ มันจะเป็นซอมบี้ที่เป็นหัวพืชใช่ไหม ซึ่งผมได้เทคนิคในการเล่นด่านนี้มา เอ้า ไปวางอะไรตรงนั้นเนี่ย เฮ้ย restart ก่อน ต้องเอาวอลนัทมา ไม่งั้นไม่ได้ ไม่งั้นไม่ผ่าน โอเค remove เอ ดี pack ไม่เอา น่าจะต้องเสียเงินแน่เลย ต้องเอานี้มา โอเค จัดทีมก่อน ต้องมี Peashooter มีอันนี้ อันนี้สำคัญเลย อันเนี้ยไม่น่าโดนมันยิง เพราะว่ามันยิงจากที่สูงใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็สำคัญ อันนี้เอามา one hit จัดทีมใหม่ก่อน โอเค คูณสามไป อ่ะ ซึ่งเทคนิคที่ผมได้จาก อันนี้ก็คือ การ วางช่องเดียวนะครับ สมมติอ่ะ นี่กันมันไว้เลย มันจะทำอะไรก็เรื่องของมัน วาง วาง เนี่ย ต้องวาง sunflower ไว้ช่องเดียว เชื่อผม โอ้มันก็กินเร็วเกินนี่เนี่ย อืม ช่องนั้นนะปล่อยมันไป วางนี่ไปเลย วางไม้ไป ช่องนี้แล้วก็เสริมแกร่งด้วยวอลนัทต่อเลย หลายๆชั้น เอาหลายๆชั้นเข้าไป วางถั่วลันเตาสักหนึ่งตัวก็โอเคแล้ว แล้วดวงอาทิตย์ไม่ต้องไปอยู่ตัวอื่นเลย อยู่แค่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องสน เอาแค่นี้แหละ ชีวิตมันมีอยู่แค่นี้ มันยิงมาแล้วปล่อยมันไป ปล่อยมันยิงไป เดี๋ยวค่อยหาวิธีจัดการมัน ที่ผมเอา chomper มาก็อย่างนี้ไง เอามา one hit ส่วนวอลนัทก็วางวางไป เพราะว่านี่คือช่องเงินเรา ต้อง save ไว้ โอ้ตาย นี่ไป ส่วนช่องนี้ก็ โอ้ เริ่มแหลกๆแล้ว ซึ่งก็เล่นๆอ่ะนะด่านเนี้ย เพราะว่าผมเล่นตอนเด็กผมรู้สึกว่ามันยากมากด่านเนี้ย ผมก็เลยเล่นในเทคนิคนี้เลย one hit ไป ไม่รู้ว่าเล่นอะไรอยู่นะ ไอ้ด่านเนี้ย โอเค ผมว่าเราต้องเอาช่องเงินอีกช่องนะ ต้องเอาช่องเงินอีกช่องหรือเปล่า อ่ะ ลองวางไว้ ช่องเงินหลายๆช่องนะเราต้องผลิตเงินเยอะหน่อย โอ้เริ่มแหลกๆครับ ไม่รู้เพราะอะไรนะ แต่คูณสามไปเลยดีกว่า เออ เอามาวันฮิตนะ จากคนเดียว โอ้โห เอามาวันฮิต เอ่อ วันฮิตมันไป ปึ๊บ วันฮิตเป็นสิ่งที่ดี วันฮิต